ครับสวัสดีครับสมาชิกทีเด็ดบิ๊กโจมทุกท่านประจำที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ 2569 นะครับก่อนอื่นเลยมาดูสำหรับเกมเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนนะครับผมได้คนตรงไป1ตัวนะครับเป็นคู่ระหว่างลิเวอร์พูลเจอไบรตันนะครับผมได้ตรงให้ต่อลิเวอร์พูลไปในราคา1ลูกนะครับและได้ย้ำเพิ่มอีก1ราคานะครับได้ต่อราคาครึ่งขั้วไปด้วยนะครับสรุปว่ากินเต็มได้บวกมา2เด้ง2ราคาเลยนะครับคู่นี้จบเกมลิเวอร์พูลเปิดบ้านเอาชนะไปด้วยสกอร์3-0ตามคาดนะครับและก็ยังมีบอลสดที่ผมได้ไปตังในกลุ่มก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับและก็บวกต่อเนื่องมา3วันติดๆเลยด้วยนะครับสำหรับบอลสดนะครับสรุปแล้วนะครับสำหรับเมื่อคืนที่ผ่านมาผมได้บอลเต็งและบอลสดไปทั้งหมด3ตัวนะครับกินเต็มเนี่ยบวกมาทั้งหมด3ตัวเลยนะครับไม่ผิดไม่ได้ตัวเดียวนะครับต้องยินดีกับสมาชิกในกลุ่มด้วยนะครับบวกกันมาต่อเนื่องนะครับสำหรับบอลเต็งตามคลิปนะครับก่อนจะมาวิเคราะห์บอลนะครับอย่าลืมแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับจะมีครั้งนะครับแอดไลน์มาที่ @td99 ด้วยนะครับสำหรับสายบอลไม่ควรพลาดนะครับในกลุ่ม VIP ของผมจะมีทั้งบอลเต็งบอลสดและบอลสเต็ปเป็นแนวทางให้สมาชิกได้ลุ้นกันทุกวันนะครับมาดูสำหรับเกมคืนนี้1คู่นะครับเป็นบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับเป็นคู่ระหว่าง RB ไลป์ซิกเจอกับวอล์ฟสบวร์กนะครับไลป์ซิกอยู่อันดับที่4ของลีกนะครับส่วนวอล์ฟสบวร์กอยู่อันดับที่15ของลีกนะครับเกมคู่นี้จะเตะกันเวลา 5:30 น.ตามเวลาประเทศไทยนะครับ สถิติของคู่นี้ที่เจอกันมาในนัดล่าสุดปรากฏว่าไลป์ซิกบุกไปเอาชนะมาด้วยสกอร์1-0นะครับมาดูฟอร์ม3นัดล่าสุดที่ผ่านมาของทั้ง2ทีมกันเลยนะครับเจ้าบ้านอย่างไลป์ซิก3นัดล่าสุดที่ผ่านมาชนะ1นัดและแพ้ไป2นัดนะครับส่วนนัดล่าสุดบุกไปแพ้บาเยิร์นมิวนิกมาด้วยสกอร์2-0นะครับฟอร์มลงดูแย่เลยนะครับส่วนทีมเยือนอย่างวอล์ฟสบวร์ก3นัดล่าสุดที่ผ่านมาแพ้ไปทั้งหมด3นัดเลยนะครับและนัดล่าสุดเปิดบ้านแพ้โบรุสเซียดอร์ทมุนด์ไปด้วยสกอร์2-1นะครับฟอร์มลงดูแย่มากนะครับมาดูตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับเจ้าบ้านอย่างไลป์ซิกจะไม่บบ 4-3-3 นะครับตัวหลักๆก็จะมีไบอันกูด้าอันโตนิโอนูซ่าและก็โยอันบากาโยโก้นะครับส่วนทีมเยือนอย่างวอล์ฟสบวร์กจะไม่บบ 4-5-1 นะครับนำทัพมาโดยคริสเตียนเอริกเซนเจสเปอร์ลินสตอมและโกโมฮัมเหม็ดอามูรานะครับสำหรับเกมคู่นี้เดทเปิดมาเป็นไลป์ซิกเปิดราคามาต่อ1ลูกนะครับเป็นราคาวัดใจนะครับส่วนตัวผมชอบมาทางเจ้าบ้านอย่างไลป์ซิกมากกว่านะครับผมมองว่าเกมคู่นี้ไลป์ซิกดูได้เปรียบกว่าได้เล่นในบ้านดูและมีโอกาสที่จะเอาชนะไปได้ไม่ยากนะครับเพราะฉะนั้นผมต้องให้ต่อ RB ไลป์ซิกไปในราคา1ลูกนะครับยังมีครั้งนะครับผมต้องให้ต่อ RB ไลป์ซิกไปในราคา1ลูกนะครับผมมองว่าอยู่เจ้าบ้านน่าลุ้นกว่านะครับก่อนจากกันนะครับฝากกดติดตามและกด Subscribe ให้ช่อง YouTube ทีเด็ดบิ๊กโจมและเพจทีเด็ดบิ๊กโจมให้ผมด้วยนะครับมีผลงานอยู่ทุกวันนะครับยังไงก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะครับขอบคุณครับ